มีเรื่องมาเตือนภัยนะครับสำหรับร้านที่รับแลกหรือรับขึ้นรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลครับเพราะหากไม่ตรวจสอบให้ดีอาจจะสูญเงินไปอย่างง่ายๆนะครับอย่างเช่นเจ้าของร้านจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลรายนี้ที่เกิดขึ้นที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีที่สูญเงินไปกว่า 60,000 บาทให้กับกลุ่มมิจฉาชีพครับ
แล้วตรงนี้มันจะจางๆนะพี่เนาะเห็นนะตรงเนี้ยแต่ตรงนี้มันจะสว่างมันเข้มๆแล้วก็ตัวมันจะทึบเห็นไหม
เข้ม
เนี่ย มันจะสว่างแต่เวลาเข้า black light มันจะสะท้อนแสงเหมือนกัน
อืม
เสียงของเจ้าของร้านจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลในพื้นที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีได้อธิบายถึงการดูสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ประชาชนนำมาขึ้นเงินรางวัลซึ่งเมื่อวานนี้เองนายปริญญาสลิงขานเพิ่มพูนซึ่งเป็นเจ้าของร้านดังกล่าวได้ถูกกลุ่มมิจฉาชีพจำนวน 3-4 คนนำสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ปลอมแปลงขึ้นมาขึ้นรางวัลที่ 5 ในงวดวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมาจำนวน 3 ใบโดยสลากดังกล่าวคือหมายเลข 235984 ซึ่งหลังจากขึ้นรางวัลได้เงินไปทั้งหมด 60,000 บาท นายปริญญาได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าระหว่างที่ตนนั่งอยู่ภายในร้านมีชายคนหนึ่งแต่งกายดีเข้ามาขอขึ้นเงินสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งมีหมายเลขตรงกับรางวัลที่ 5 ของงวดที่ผ่านมาและนายปริญญาก็ได้ทำการตรวจสอบสลากทั้ง 3 ใบในเบื้องต้นและได้นำเงินจำนวน 60,000 บาทให้กับชายคนดังกล่าวไปหลังจากนั้นไม่นานเกิดรู้สึกเอะใจจึงได้นำสลากทั้ง 3 ใบที่เพิ่งรับมาออกมาตรวจสอบอีกครั้งและได้พบว่าสลากนั้นมีความผิดปกติจากสลากใบอื่นๆที่ตนรับมาอยู่หลายจุดเช่นรูปภาพบนสลากมีสีและลายเส้นไม่คมชัดตัวเลขและบาร์โค้ดมีสีเข้มกว่าของจริงตัวหนังสือด้านหลังไม่คมชัดที่สำคัญตัวเลขสะท้อนแสงมีสีผิดเพี้ยนจากใบอื่นๆที่ตนมีตนจึงนำสลากทั้ง 3 ใบไปเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อบันทึกไว้เป็นหลักฐาน
อันนี้สลากอันนี้คือโดน มันไม่ได้แก้ตัวเลขฮะมันพิมพ์ขึ้นมาใหม่เนี่ยแต่ว่า จุดที่ผิดสังเกต คือสีหมึกที่พิมพ์ มันจะไม่เหมือนและความคมชัดของลายที่พิมพ์มาจากกองสลากมันจะคมชัดกว่า
อืม
แต่ว่าลายที่เอาที่อันนี้คือผมคิดว่าสแกนมา 100% สแกนมาคือตั้งใจมาเลยแหละตั้งใจมาขึ้นเลย
อืม
สแกนตัวเลขมา
เขามาขึ้นรางวัลที่เท่าไหร่
รางวัลที่5ครับ3ใบไป 60,000 บาท
60,000 บาท
ครับผม
ให้ตังค์เขาไปแล้ว
ให้ไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วพอมาดูแล้วเป็นไงคะ
มาคือพอเข้าไปแล้วเราก็มาเอะใจเรามาลองมานั่งดูอีกทีว่า เราจะมีจุดผิดพลาดตรงไหน ซึ่งมันก็ ใกล้เคียงกับที่จะโดนลอตเตอรี่ปลอมนะครับ
อืม
แต่อันนี้ยังไม่ได้ส่งพิสูจน์จากกองสลากคือถ้าพิสูจน์จากกองสลากก็ จะยืนยันได้อีกทีว่าชัดเจน
ชัดเจนว่า
อันนี้ความชัดเจนก็ยังอาจจะมี อาจจะไม่ปลอมก็ได้ใช่ไหมฮะแต่ว่าจากประสบการณ์ก็น่าจะปลอม
อย่างนี้เรามีวิธีการดูด้วยตาไหมคะ ถ้าเกิดว่าสังเกตว่าเป็นของ
ก็ดูสีฮะที่ดูจากสีฮะสีที่สะท้อนแสงสีหมึกจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะหมึกที่กองสลากมาจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่ถ้าเวลาเราขึ้นเราก็ต้องมาเทียบอะตอนนี้ คือวันนี้ไม่ได้มาเทียบสีแบบนี้ที่เราไม่ได้เทียบอย่างนี้ถ้าเทียบนี้เราจะเห็นความผิดปกติเลย จากไอเนี้ยจากไอ จุดตรงเนี้ยสะท้อน
ก็คือสีสะท้อนแสงหนึ่งละ
ครับมันไม่เหมือนไงฮะ
แล้วก็ตรงตัวเลขตรงนี้
ตัวเลขตัวไอตัวนี้มันจะเป็นตัวเลขของกองสลากที่เป็นหมึกโปร่งแสงครับหมึกโปร่งแสงหมายความว่าถ้าเราส่องดูในกล้องหรืออะไรเนี่ย
อืม
มันจะสามารถมองเหมือนไม่มีฟองอากาศอยู่ในตัวเลขแต่อันนี้จะทึบไปเลย แต่คือหมึกพิมพ์คนละแบบของที่เอามาขึ้นนี่คือคมชัดกว่าของแท้
อืม
แต่ว่ารายละเอียดพวกรายละเอียดด้านหน้าด้านหลังเนี่ยของกองสลากจะชัดกว่า
อืม
ลอตเตอรี่ที่พิมพ์มาจากกองสลากจะชัดกว่า
ค่ะ
นอกนั้นก็โดยภาพรวมแล้ว ถ้าไม่ใช่คนชำนาญจริงก็ ดูไม่ออก ก็ฝากเตือนด้วยแล้วกัน <laughs> ว่าอันตรายมากเลยก็อยากให้จับได้แหละพวกนี้
ค่ะ
หากินบนความเดือดร้อนของคนอื่น
อ๋ออันนี้ก็คือพี่จะเอาส่งไปให้กองสลากเช็ค
ใช่ตรงอันนี้ก็ต้องส่งไปให้เขาดูอยู่แล้วว่าเดี๋ยวนี้เขาทำกันแบบนี้แล้วคุณจะมีมาตรการแก้ไขยังไงกับให้ผู้ค้ามีความรู้สึกว่าตรวจทานได้ง่ายใช่ไหมฮะไม่ใช่เงินน้อยๆเงิน 60,000 นะเงินมากนะ ก็ คือมันก็ต้องมีมาตรการอะไรที่ว่า ให้มัน ดูง่ายๆอ่ะอันนี้มันใช้ black light ดูอะไรมันก็เหมือนหมดอ่ะ คือ ถ้าเป็นคนที่มีอายุหน่อยอย่างเงี้ยที่รับขึ้นรางวัลพวกอาซงอาซิมเนี่ยเสร็จหมด ถึง ดูใน black light มันก็ ไม่เห็นความแตกต่างมากเว้ย20 ปีแล้ว แต่ว่าไม่เคยโดน คือเราก็คิดว่าเราดูละเอียดแล้ว แต่เขาพวกนี้ถึง เราไปขอบัตรประชาชนอะไรเขามันก็รับรองปลอมแน่นอนใบที่มันมามันก็ต้อง save ตัวเองอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
เนี่ยแหละ
มากันกี่คนนะคะ
ก็เห็น น้อง อีร้านขึ้นรางวัลอีร้านเขาบอกมากัน4 คนเขาก็แจ้งภัยไปแล้วแหละแต่ไม่รู้ออกนอกพื้นที่ไปหรือยังเท่านั้นเอง
ซึ่งนายปริญญายังกล่าวต่อด้วยว่าน่าจะมีร้านที่รับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอีกหลายร้านที่โดนในลักษณะนี้เพราะขนาดตนเองจำหน่ายและรับแลกสลากมากว่า 10 ปียังโดนหลอกได้เลย ส่วนสลากทั้ง 3 ใบนั้นตนจะนำส่งกองสลากเพื่อตรวจเช็คและยืนยันอีกครั้ง หากเป็นของปลอมจริงก็จะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีกับมิจฉาชีพกลุ่มนี้อย่างแน่นอน เพราะทางร้านได้จดหมายเลขทะเบียนรถยี่ห้อและสีของรถไว้เรียบร้อยแล้ว พร้อมกันนี้นายปริญญายังฝากถึงกองสลากหากแก้ปัญหาเรื่องการปลอมแปลงสลากกินแบ่งรัฐบาลได้จะเป็นสิ่งที่ดีมาก เนื่องจากหากกลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้สามารถปลอมแปลงสลากมาขึ้นรางวัลได้ ต่อไปก็คงจะสามารถปลอมแปลงสลากออกมาจำหน่ายได้เช่นกันศิรินทิพย์ประทุมรายงาน